ก็สวัสดีครับผมจากร้าน ที เจ Automax นะครับ ก็ ย้ำค่ำนะครับผมประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะผมเชฟโรเลตนะครับผม Colorado ตัวเตี้ยนะครับผมมาจัด แม็กพร้อมยางตัวสูงครับ นี่ใครบอกตัวตัวสูงตัวเตี้ยใส่ตัวสูงไม่ได้นะครับผมเราใส่ให้ได้แล้วนะครับ นี่ เห็นลูกค้าเถียงกันในเพจนะครับผมว่าเอาล้อตัวสูงใส่ตัวเตี้ยไม่ได้นะครับผมนี่ครับใส่ได้นะผมยางสเปคตัวสูงเลยนะครับสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับผมนี่ดูนะครับ เต็มซุ้มเลยนะผมนี่ให้ดูนะครับผม ก็ การขับขี่เลี้ยวอะไรไม่ติดนะครับเลี้ยวสุดซ้ายขวาหักสุดอะไรก็ไม่ติดนะครับผมนี่ แต่ฝาหน้าก็ปิดไม่ได้นะครับผมนี่ต้องใส่ตัวเสริมนิดนึงนะครับ นี่พอดีเลยครับผม นี่โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็เทเวอร์เซลโคโลเอาตัวเตี้ยตัวสูงใส่ด้วยกันได้นะครับ ไม่ใช่ใส่ไม่ได้ครับใส่ด้วยกันได้ครับ ใส่ด้วยกันแล้วนี่นะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ